สวัสดีครับพี่พี่มาดูแผนกันนะครับ แผนเรา น่าสนใจนะครับ น่าสนใจ ดาวโจนส์ เอานะครับ จะ300เอา นะครับ ตอนนี้ อีก5 นาทีตีสอง <laughs> นะครับอีก5 นาทีตีสองนะครับ คาดการณ์นะครับ เรามาเดากันดีกว่านะครับพี่พี่นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่า short คือเปิดเต็มหน้าไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ long แทบจะ มีพื้นที่แค่826นะตรงนี้นะครับ826ถ้าลงมาเยอะขนาดนี้เราจะเห็นเลยนะครับว่า short เยอะมากนะครับ เยอะจนแบบ โอ้ ไม่เหลือแทบจะไม่เหลือ long โซนบนแล้วมันจะไหลแล้วทีเนี้ย นะครับ นะฮะอะมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าแผนพรุ่งนี้นะครับ มาเดาเรียกว่าเดากันดีกว่านะครับพี่พี่นะฮะมาเดากันดีกว่า อะ ตอนนี้เราเห็นอะไรบ้างนะฮะเราเห็นโซนนะครับ liquidity ตรงนี้นะครับ826ตรงนี้ นะครับ เป็นโซนที่กวาดนะครับ กวาดเรียกนะกวาด sideway มาหลายเที่ยวมากๆนะโซนนี้ นะครับ เรียกว่า เป็นโซนที่ใช้เงินเยอะที่สุดนะครับนะฮะราคานี้เลย ราคานี้เป็นราคาที่ใช้กันเยอะที่สุด นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เราสามารถเอาตัวนี้คาดการณ์นะครับ เป็นแนวรับและแนวต้านได้นะครับ ระยะสั้นนะครับระยะสั้นนะ โอเคดูอย่างนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ถ้าสมมุติว่านะครับ เรามีพื้นที่ไม่เยอะนะครับ เรามีพื้นที่ไม่เยอะ การที่จะหลุดลงมาทีเดียว 826 เลยนะครับ ตอนนี้ผมว่ามันก็ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าลง 10 จุดนะครับ ถ้าลง 10 จุด ตอนนี้ 839 ใช่ไหมก็ 829 นะครับ สมมุตินะพี่สมมตินะครับ เราก็จะได้แท่งเทียนนะครับ เปิดตรงนี้ ชึบนะฮะเปิดตรงนี้นะครับ ด้วยความที่มันเข้ามาใกล้นะครับ ในโซนนี้นะครับ ในโซนนี้นะฮะแนวรับตรงนี้นะครับ จะอยู่ 820 นะครับ ถ้าพรุ่งนี้เปิดนะครับ เปิดแท่งแรกมาปุ๊บแล้วไหลลงเลย นะครับ เมื่อ test เส้นนะครับ โซนนี้นะครับ ระยะสั้นนะครับ ใครมี short ข้างบนมานะครับ อาจจะต้อง ไม่ขายก็ hedging นะครับ สมมติว่าเรา short Z ลงมานะครับตรงนะ short Z ลงมาเชิบนะครับเราคาดการณ์ไม่ได้ว่าตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็ ให้เปิด short นะ นะครับ long เลยพี่นะครับ long ตัว H <laughs> นะครับครอบไว้ครอบไว้นะครับพอมันลงด้วยความเร็วฟึบนะครับ แล้วถ้าเด้งกลับด้วยความเร็วเช่นกันนะครับ สิ่งที่จะเกิดก็คือ กำไรจาก short ถ้าไม่ hedging มันจะน้อยลงนะครับ แต่ถ้าเราเลือกที่จะ ถือ long ในโซนตรงนี้นะครับ ความเสี่ยง ถามว่ามีเยอะไหม นะครับ ถ้ามองแบบนี้นะครับ ถ้ามองกลับกันว่าโอเคโซนเนี้ยเป็นโซนที่มันเด้งทุกทีนะครับ แล้วอยู่ๆมันไหลลงมา 829 นะครับ แล้วก็พยายาม test ตัวนี้ให้ได้นะครับ ตรงนี้ผมก็มอง 823 นะครับ 823 นะครับ 820 820 นะครับ ถ้าฉลับผมก็ไม่เกินนะ อาจจะไม่เกิน 819 818ดีกว่าปล่อยมานิดนึง <laughs> ให้โอกาสให้โอกาส 818.5 ด้วยอะให้โอกาสนะฮะ ให้โอกาสดังนั้นเนี่ยแท่งพรุ่งนี้นะครับถ้าเปิดร่วงมาตึ๊บนะครับนะฮะเปิดร่วงมาตึ๊บนะครับ ก็มี 829 แล้วก็อาจจะโดน ดันมานะครับ พอถึงโซนนี้นะครับ 820 823 ให้ระวัง นะครับเพราะฉะนั้นใครมีของดีมาข้างบนนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ hedging ไว้ด้วยนะครับเสียสัก 5 จุดนะครับL วาง L ไว้ นะครับ และ SL 5 จุด นะครับ SL 5 จุดเพื่อดูไพ่นะครับ ดูไพ่ในมือเจ้านะครับ ว่า เขาจะดันขึ้นไหมในกรอบนี้นะครับ ในฐานะที่เราเห็นแล้วหนึ่งสองสามแต่มันฉลับลงหมดเลยนะครับ <laughs> นะผมก็มองว่าอาจจะหวยออกเบอร์นี้เปล่าวะนะครับ <laughs> นะครับ ไม่รู้นะพี่ผมไม่รู้มันจะออกเบอร์นี้ไหมแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ โซนนี้นะครับจะเป็นโซนวัดใจนะครับ ที่ใครมี S สวยๆข้างบนนะครับ จะ L สวยกลับขึ้นไปนะครับขอบไว้ขอบไว้นะครับ SL 5 จุดหมายความว่าถ้าหลุดนะครับ ถ้าหลุด 815 นะครับ820 ใช่ไหมถ้าหลุด 815 ก็เกมอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็เกมนะครับ เกมของเราก็คือมันก็ได้เงินจากกระเป๋าซ้ายอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่ากำไรมันไม่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่มันก็ ครอบไว้นะครับครอบไว้นะครับ ให้ เรา เขาเรียกอะไร ให้เรามีโอกาสกำไร นะครับ ในสองฝั่งในสองฝั่งนะครับ เพราะว่าฝั่งหนึ่งถ้าสมมติว่าเราขายกำไรมันก็อยู่เนี่ย สมมติว่ามัน30จุดใช่ไหม อ่าฮะสมมติ30จุดเนี่ยมันก็จะครบอยู่เนี่ย30จุดเพียงแต่ว่าต้องขายทั้งสองฝั่งเราอาจใช้ทุนเยอะขึ้น นะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ถ้าลงมานะครับ นี่เลยครับ แถวเนี้ยควรจะเป็นแนวรับ นะครับนะฮะ SL สัก5จุดผมว่าน่าสนใจ หลุดไปเลยไม่เป็นไรนะครับ ก็เท่ากับว่ากำไรหายไป5จุดนะครับกำไรไป short หายไป5จุด แต่พี่จะ เรียกอะไรคุมระดับ กำไรตัวนี้ไว้ได้นะครับ ผมก็คิด <laughs> นะครับ ผมก็คิดนะครับ ตอนนี้ rate ผมนะครับ rate ผมจะ DTZ นะครับ ตัว H ว่างนะครับตัว M ก็ day trade ก็เป็น day trade intraday อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผมนะเป็นผมนะพรุ่งนี้นะไม่แน่นะ <laughs> อาจจะเหวี่ยง L อันนี้นะครับ มี S อันนี้นะครับ อันนี้ S เหมือนกันนะครับ แต่เป็น day trade นะ day trade มันวันสองวันกลับหน้า วันหนึ่งกลับหน้าประมาณนี้มันไม่เท่าไหร่ นะครับ อันนี้ยังไงก็ได้ไม่น่ากลัวนะครับ เพียงแต่ว่าล็อกฝั่งนี้ไว้ผมว่าก็หรูหราเหมือนกันนะ หรูหรามาเห่า นะฮะโอเค อันนี้คาดการณ์อันนี้เดานะครับ เดาให้ฟังนะครับเดาให้ฟัง แต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลยนะครับ เริ่มไหลลงมาก็ไม่เป็นไรครับ รอ นะครับ รอ นะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วผมมองว่า น่าจะมีโอกาสเด้งอยู่ในซอยแถวนี้แหละ นะครับ นะฮะมีโอกาสเด้งนะฮะแต่ถ้าแล้วมันหลุดล่ะ หลุดไม่ลงเลยเงี้ยนะครับแนวรับหนึ่ง สองโอ้ลึกนะ ถ้าแนวรับหนึ่งนี่ก็แถวนี้แล้วอะ810แล้วตรงเนี้ยนะครับ810แล้ว794เกม นะครับ เกมเลย <laughs> เกมเลย หมายความว่าไหลก็ไหลไปเลยนะครับ ปล่อยไหลไปเลย อ่า โอเคนะครับพี่ๆนะเห็นตรงนี้ก็ระวังนิดหนึ่ง นะครับระวังหน่อยระมัดระวังครับ การแผน TFEX ก็ประมาณนี้นะครับ มาดู ปูกันดีกว่า นะครับปูหลุด1,300แล้ว นะครับ นะแล้วก็สามเหลี่ยมชายธงมันเป็นแนวรับไง เออนะครับ มันเป็นแนวรับนะครับเพราะฉะนั้น วิธีสังเกตนะครับ วิธีสังเกตถ้ามันแฉลบลงมาพรุ่งนี้ แฉลบลงมาเป็นวันพุธ นะครับ ให้สังเกตแท่งที่สองครับพี่ แท่งนี้นะ นะฮะ อันนี้พรุ่งนี้นะวันพุธพุธพุธนะครับวันพุธแท่งนี้นะ ถ้าพฤหัสนะครับ ไม่มีโลต่ำกว่า นะไม่มีโลต่ำกว่า อาจจะไฮไม่สูงก็ได้ แต่ไม่มีโลนะครับพฤหัส นะครับ มีโลนะครับโอกาสที่จะเด้งกลับเข้า channel มันก็สูงมากเลยทีเดียวนะครับแบบนี้เลยเนี่ยลงมาชึ่งใช่ไหมเด้งปุ๊บนะปุ๊บนะครับ ลงมา test ปุ๊บลากปุ๊บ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  นะครับ เพราะนั้นมันยังมองแบบนี้ นะครับมองอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ยังมองว่ามันดีได้อยู่ นะครับ ยกเว้นแต่แท่งเนี้ยเป็นแท่งปิด ถ้ามองแท่งนี้เป็นแท่งปิดแล้วก็ อาจจะจบก็ได้นะครับ แต่ภาพรวมมอง ถ้ามองทั้งชุดนี้นะ นี่มันโซนเด้ง มันจะเป็นโซนเด้งชัดๆนะครับ ส่วนใหญ่เราเวลาเราเห็นภาพที่มันลงมันก็จะเห็นแบบเนี้ย head and shoulder เนาะ นะ มันค่อนข้าง confirm มากเลย แต่เรายังไม่เคยเห็นภาพเนี้ยนะครับ แล้วร่วงตุ๊บมาเนี่ย มันเคยมีนะที่ไม่ใช่ไม่มีแต่ ไม่ค่อยเห็นบ่อย นะครับส่วนใหญ่เราจะเห็นไอ้สามเหลี่ยมใจธงติดปุ๊บส่วนใหญ่มันก็จะ breakout ใช่ไหม นะครับจะเบรกบนหรือเบรกล่างเท่านั้นเองนะครับ แล้วแต่ แต่ผมว่าการที่ยก low แบบนี้นะ จึ๊บจึ๊บชึบ มันน่าจะสอดคล้องกับการลงเพื่อขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้เดานะเดาให้ฟังนะครับ เพราะนั้นก็น่าสนใจ นะครับน่าสนใจ โอเค TFEX มีโอกาสครับเอ้ยโทษเซ็ตโทษครับเซ็ตที่มีโอกาสที่จะหล่นอย่างนี้นะ ผมว่ามันอาจจะหล่นแบบนี้นะแล้วก็ดูอีกวันหนึ่งนะครับย้อนอีกวันหนึ่งดันไหม นะครับถ้าอีกวันหนึ่งดันนี้ก็ชัดเลย นะครับชัดเลย นะโอเค ปูไปแล้วนะครับ มา ดู ดีๆทองคำไหม นะครับ ร้อนแรงจริงนะครับ ร้อนแรงจริง นะฮะกลายเป็นโซนนี้นะครับ เป็น โซน sideway ไปแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเชื่อว่าขึ้นนะครับใครเชื่อว่าขึ้นนะครับ อย่างผมอะผมก็เชื่อว่าขึ้น <laughs> นะครับ เชื่อว่าขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แค่คิดว่ามันน่าจะขึ้นมากกว่าน่าจะลง นะครับ อะผมไม่มีข้อมูลอะไรมาชี้ชัดพวกพี่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมองแบบเนี้ยมันตัวข้างล่างมองมาชุดข้างล่างเห็นปะ sideway โคตรนานนะครับ แล้วมาได้อันนี้ชุดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองชุดเนี้ย มันก็ sideway นะครับเพียงแต่ว่าเราหาจังหวะดีๆนะครับ จังหวะดีๆนะครับ เนี่ย ไม่หลุดโซนนี้อีกนะฮะน่าสนใจที่จะวาง L ผมคิดว่ามันน่าจะเด้งไปเด้งมา อันนี้ผมเดานะ ผมไม่มีอะไร ข้อมูลที่ชัดเลยนะครับเพียงแต่ว่ามองในรูปแล้วรูปทรงนะ ผมว่ามันน่าจะอยู่ก้อนเนี้ย นะครับมันน่าจะอยู่ก้อนนี้แหละ คิดว่า ครับมีอะไรบ้าง 4,032นะครับ 4032 3918เส้นนี้นะ ใช่ไหมใช่สินะครับ 3918นะเพราะฉะนั้นผมว่าโซนนี้น่าจะเป็นโซนเล่น sideway เด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมานะครับ ก่อนที่แบบ จะทำชุด แล้วก็ยกไปเลย น่าจะเป็นโซนนี้ ไม่รู้นะนะครับมันจะเป็นทรงนี้ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆตามกันไปนะครับ เพราะว่าแท่งปิดทั้งหมดมันก็ยังไม่เห็นแต่เราเห็นว่าเนี่ยนะครับ มันลงแรงจริงๆนะครับแต่มันก็ไอ้นี่ครับพี่พี่มันยังเหมือนกับ เรียกอะไรนะ ไม่ใช่ทรงไหล แท่ง แท่งปิดมันยังไม่มีอะ เรายังไม่เห็นแท่งปิดแบบเนี้ย เออปิดแบบเนี้ยนะครับ เออส่วนใหญ่ก็เห็นมาบ่อยๆนะทองคำแท่งปิดแบบเนี้ย นะครับปิดทีไรไหลทุกทีเลย <laughs> เออนะครับหรือว่ารอบนี้อาจจะแบบพิสดารนะครับเหมือนที่เฟกเลยเหมือนที่เฟกเวลาผมมองผมมองอย่างนี้ Head and Shoulder มันค่อนข้างจะเป๊ะอะนะครับอาจจะหัว ไม่ถึงหัวต่ำบ้างหัวสูงบ้างนะครับแต่เมื่อ โลโล มัน มันจะชัดเลยนะครับ แบบนี้ยัง มองแบบเอ๊ะ มันก็ไม่ได้ใช่ลงซะทีเดียวแต่มันก็ลงแรงนะปฏิเสธไม่ได้จริงๆก็ลงแรงจริงนะครับ ลงแรงกว่าที่คาดนะครับจริงมอส 4,020ไม่น่าหลุดหลุดเฮ้ย <laughs> หลุดเฉย นะครับ หลุดเฉย นะฮะเพราะฉะนั้นก็ยังมองตอนเนี้ยมองระยะสั้นผมมองในกรอบเนี้ยนะครับมองในกรอบนี้ก่อน นะครับคาดว่าจะเล่น short เล่น long ในกรอบนี้ก่อนนะครับ sideway ไปก่อน สร้างฐานใหม่ นะครับสร้างฐานใหม่แต่ถ้าเกิด ถ้าเป็นแบบนี้จะน่าสนใจมากเลยนะพี่ ชึบไม่รู้ขึ้นไปเท่าไหร่ได้ลงไปเท่าไหร่ก็ได้แต่ ลง low ไม่เกินเนี้ย เนี่ยจุดเนี้ยน่าสนใจแล้วพี่นะครับเนี่ยเหมือนอันเนี้ยน่าสนใจนะครับน่าสนใจหมายถึงว่าหน้า L นะครับหน้าเก็บ L แต่ถ้ามันไหลลงปุ๊บเบรกเอาท์เรียบร้อยอันนี้ ไม่ต้อง L กันละนะครับทิ้งเลย <laughs> ทิ้งแล้วก็คงจะเป็น S ตั้งแต่แถวเนี้ยเนี่ยเลย นะครับแต่ผมเชื่อว่าพี่หลายท่านมี S กันมาเยอะแยะแหละนะครับดังนั้นก็ วัดกันดูนะครับวัดกันดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น โอเคทองคำก็ ลองลุ้นดูภาพ low ว่าจะมี low ไหมนะครับถ้าไม่มี low นะครับไม่มี low ต่ำกว่านี้อีก อาจจะเป็นชุดที่ค่อยๆทยอย rebound ในชุดใหญ่ก็ได้นะครับ อ่า นั้นลุ้นกัน ทองคำนะครับ อ่าอันสุดท้าย ได้แก่ พี่เดว นะครับ ยืนหนึ่งนะครับ สุดจริงๆนะครับสุดจริงๆนะครับในกราฟ day เห็นว่าเฮ้ย ยืนได้สวยนะ ยืนได้สวยอะ เฮ้ย เนี่ย ว่ามันยืนอยู่ตรงเนี้ยนะครับ แนวรับ คาดว่าประมาณ210นะครับ คาดการณ์ครับในกรอบเนี้ย ในกรอบเนี้ย210แล้วมัน แปลกนะไม่มีคนขายเท่าไหร่เลยนะ มีแต่ซื้อ นะครับไม่เหมือนโซนแถวเนี้ยนะแถวนี้มันยังขายขายขายนะครับคนขายมีคนขายให้ดูให้เราดูอะ มีคนขาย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 ตลอดทางนะครับแต่พอ เขาเรียกอะไรนะ ยืนแถวนี้ได้แล้วเนี่ยนะครับเนี่ย171ปุ๊บ ก็มีแต่คนซื้อนะ นี่ เห็นไหม ซื้อชนะในนั้นเลยนะเนี่ย นะครับเออมีโซนเนี้ยที่ขายเยอะนะครับก็คิดว่าผมว่าน่าจะ ไปได้อีกนะครับ คาดการณ์จากทรงนะครับแล้วคาดการณ์จาก volume profile นะครับแถวนี้มัน จริงๆแถวเนี้ยมันควรจะเป็นแบบนี้นะครับควรจะเป็นแบบนี้นะ เออแต่มันไม่ใช่แบบนี้กลายเป็นว่าเฮ้ยมันซื้อมันซื้อมันซื้อนะครับถ้าเอาตัวเนี้ยประคองเซตนะครับเป็นไปได้ว่าจุดหนึ่งนะครับจุดหนึ่งนะครับ SET จะ rebound ผมคิดว่านะนะครับจากไม่งั้นอะจุดหนึ่งที่ตัวนี้มันดันขึ้นนะครับมันน่าจะมีจุดที่ตัดกันแล้วก็พากันเด้งขึ้นไปมากกว่า เออ นะครับเพราะถ้าตัวนี้ดันปูเราก็ลงไม่แรงนะครับ TFEX ก็ลงไม่แรงนะครับนะนะฮะแต่ถ้าตัวนี้ลงโอ้โหผมมั่นใจเลย นะครับตลาดไทยแดงเถือกนะครับก็โอเคนะครับประมาณนี้ครับพี่ๆพรุ่งนี้ก็มา อีกวันก็ระมัดระวังนะครับดูว่า มันจะออกทางไหนนะครับเพราะว่าทรงมันก็ใกล้สุดนะ นะครับไม่ว่า TFEX เองนะครับฟูเองนะครับมันก็ใกล้ใกล้สุดใกล้สุด หมายถึงว่า ถึง target เออถึง target นะครับพอเราก็มอง ผมเชื่อหลายคนก็มองนะครับมองเฮ้ย แนวเด้งเลยนะครับแนวเด้งนะครับ แนวเด้งนะครับมัน ถ้าพวกเนี้ยเขาเลือกที่จะแบบปล่อยหลุดลงมาเลยนะ นะครับปล่อยหลุดนี้ปุ๊บแล้วดันขึ้นนะ แค่ปิดเป็น doji อะก็น่ากลัวแล้วอะนะครับนะฮะปิดเป็น doji พวกนี้ก็น่ากลัวมากนะฮะเออกลัวมันจะเด้งไม่ใช่อะไร เป็น doji ผมกลัวมันจะเด้งแต่เป็นถ้าเป็น doji ใหญ่สักหน่อย นะครับเข้ามาลุ้นกันอันนี้ คาดการณ์ล้วนๆนะครับคาดการณ์ล้วนๆ โอเค ครับระมัดระวังครับพี่ๆนะครับวันสองวันผมว่า มันน่าจะโหดอยู่นะ นะครับโอเคครับสวัสดีครับ